เดี๋ยวดูก่อนเด้อพี่น้อง สิได้ปลาบ่ ดูสิเละเทะค่ะ ดูกันครับ ได้ปลาบ่ ดูก่อนพี่น้อง โอ้ ว้า ว้านี่ หมานอุชิตับอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับโอ้โห วันนี้มา ดูลอบดูไซครับนี่ครับมี ใส่ลอบใหญ่ ไว้ สองหลังแล้วก็มี ไอ้โง่หลังนึงไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่าพี่น้องน้ำก็ขึ้นเยอะ อู้พี่น้องลมแรงมากครับนี่ครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา นี่พี่น้องบ่อหินร้างนี่ครับ บ่อหินร้างเป็นบ่อที่เขาเจาะหิน แล้วก็เขาเลิกเจาะแล้วก็จะมีน้ำมีปลามาอยู่ เขาก็ปล่อยให้หากินนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันพี่น้องว่า สิมันชักโตบ่ใส่ลอบ นี่ครับ ลอบทำเองครับลอบใหญ่นี่ครับอู้ อุ้ยปลานิลไปแล้วครับ นี่ครับปลานิล มันตื่นน้ำไปเลย อุ้ยน้ำยังขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยดู ปาด น้ำยังขึ้นเลย นี่ครับ บรรยากาศ โอ้พี่น้อง โอ้ปลานิลครับนี่ครับ อยู่ขอบข้างๆ นี่ครับใส่ ลอบใหญ่ไว้นะครับ โอ้ยนี่ มีปลาเข้าอยู่บ่พี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันเด้อนี่ วัด เหมือนรอย รอยคนมา ยกดูบ่นี่นะ มันมีตุ๊บตับตุ๊บตับเลย เดี๋ยวดูก่อนเด้อพี่น้อง สิได้ปลาบ่ ดูสิเละเทะค่ะ ดูกันครับ ได้ปลาบ่ ดูก่อนพี่น้อง โอ้ ว้า ว้านี่ หมานอุชิตับอีกแล้ว นี่ พี่น้องเอ้ยมันเติบมันเติบมันเติบ นี่ครับมันเติบ นี่พี่น้อง เออ ปลานิลไซโบครับไซโบครับ ดูครับ อืดปลานิลไซโบครับพี่น้องครับ มีเต่าด้วยครับมีบักหอยด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อ ว้า หลังแรก พอได้ตัวอยู่พี่น้อง ใสสวยครับใสสวยครับ ว้า นี่ครับใสงามใสงามครับ ประมาณน่าจะโลหนึ่งได้ครับปลาตัวนี้ครับ นี่ พอได้แล้วก็ รีโรทำไมล่ะพ่อแม่พี่น้อง ใส่เข้าไปเลยบึบ นี่ เดี๋ยวผม อ่า เอาเตาออกก่อนพี่น้องสงสารมัน เตามานี่ มักหอย ปลา ฮะ หลังแรกก็หมานแล้วครับเดี๋ยวจะลุ้นอีกหลังหนึ่งแล้วก็มีไอ้โง่อยู่ชุดหนึ่ง เดี๋ยวอุ๊ชิตับขออนุญาตใส่ ลอบกลับคืนก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องฮะ เดี๋ยวจะไปลุ้นลอบทางนู้นกันต่อเนาะ ฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นโอ้ปลา โอ้โห ผ่านไปแล้วพี่น้อง ปลามันวิ่ง เดี๋ยวมาลุ้นหลังต่อไปครับ สิได้ตัวบอพี่น้อง นี่ครับ ใส่ทิ้งไว้ครับพี่น้อง ส่วนไอ้โง่ก็จมมิดไปแล้วพี่น้อง ฮะ นี่ครับ ดูสิได้ปลาไหมพี่น้องเอาดูกล้องหน้า นี่ครับหลังที่สอง เออ ผมน่าเจออนาคอนด้า ใส่ เพิ่งหัดใส่ครับยังไม่ใช่เซียนครับใส่ มั่วๆไปครับพี่น้องเอาลุ้นลุ้นเงียบ โอ้ เงียบพี่น้องเอ้ย อ่ะใส่คืน นี่ครับ ต้องมีต้องมีสักวันเป็นวันของเรา นี่ครับ ใส่คืนพี่น้อง ใส่คืนก่อนใส่คืนก่อน พี่น้อง เอา เดี๋ยวไปลุ้นใน สิได้ตัวบ่พี่น้องไอ้โง่นี่นะ นี่ครับจมมิดไปเลยครับพี่น้อง วัด วัด มาลุ้นว่าไอ้โง่จมมิดนี่มันจะมีปลาบ่พี่น้อง นะลุ้นกันเด้อ ดูครับไอ้โง่จมมิด เดี๋ยวขออนุญาต ถอดอุปกรณ์กันพี่น้องดูไอ้โง่จมมิดนี่สิมีปลาจากตัวบ่ น้ำก็ท่วมอีกผมจะไปใส่ตรงไหนครับทีนี้ อ๋อ ปลาบ่ อุ้ย ปลาบู โอ้เออ บูติดเว้ย โอ้ย จมเบิดแนวเลยพี่น้อง นี่โบ อ๋อปลาบูหลายตัว นี่ครับ เดี๋ยวเก็บปลาบูกันพี่น้อง ปูสายสวย มีเต่าเลยพี่น้อง นะครับเต่าก็ปล่อยมันไป ก็เต่า ปล่อยมันไป เดี๋ยวทยอยเก็บปลากันครับ นี่ครับปลาบูสวยงาม สองตัว นี่ครับปลาบู สวยๆครับ แล้วก็มีปลานิลเก็บพี่น้องโอ้มีอีก บูอีกพี่น้อง โอ้มีแต่ไซส์สวยเลยนะครับ เด้อพี่น้อง เออมีเต่าด้วย โอ้มีปลานิล โอ้ปวดหลัง ปวดหลังครับ โอ้ยลูกปลานิล ปลานิลเยอะครับเอาไปปล่อย ไม่ได้เอาครุมาพี่น้องเอาแต่ ที่ใส่ปลามา มันจะตายหรือเปล่าเนาะ ปล่อยตามบ่อ เดี๋ยวไปปล่อยบ่อ นี่ครับพี่น้อง สรุปผลงานครับทั้งลอบทั้ง ไอ้โง่นี่ครับ ได้พอกินครับพี่น้องนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวอุ๊ชิตับจะใส่ คืนครับใส่คืนครับ เพื่อวันหลังมากู้แล้วมีปลา ใส่คืนก่อนพี่น้อง ใส่ไว้ให้หมาน ก็ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง น้ำขึ้นจนมิด เกาะกลางเลยครับ <coughs> โอเคครับนี่ครับสรุปผลงาน ปลานี่ครับ พอได้อยู่ครับพอได้ไปทำกับข้าวแล้วก็ตัวเล็กเดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยมันจะมีบ่อหินร้างอีกบ่อหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าไปถึงมันจะตายหรือเปล่าอ่าในส่วนที่ตายก็เอาไป ทำกับข้าวเอาไปทอดแล้วกันเนาะส่วนตัวไหนที่มันรอดก็เดี๋ยวปล่อยให้มันขยายพันธุ์ทางบ่อนู้นด้วยว่าบ่อนู้นปลานิลค่อนข้างน้อยครับปลากระสูบเยอะมันกินลูกปลานิล โอเคพี่น้องก็ฝากกดติดตามกดสับตะไคร้กดให้กำลังใจ อุ๊ชิตับ Channel เลยครับกดติดตามกันมาเยอะๆครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างแรงบันดาลใจทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเนาะก็จะได้เห็นกันอยู่ทุกๆวันเรื่อยๆอยู่ทุกๆวันนี่ครับเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นนี่แหละฮ่าฮ่าโอเคพี่น้องขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามนะสวัสดีครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย